สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ เราไปดูกันนะคะว่าใครที่กำลังสนใจชาวธาตุไฟอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นมันต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการติดตามการ support ช่องมาตลอดนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยกัน อ่าให้กันด้วยนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มันขอเปิดพลังงานของชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้เนาะใช้สำหรับ affirmation นะคะ ช่วงนี้คุณกำลังโฟกัสอะไรหรือว่าอยากจะให้เรื่องใดในชีวิตเป็นจริงบ้างนะคะ มาดูที่ Dream Home นะคะ โอ้โห ส่งพลังงานยกระดับ vibration อยู่นะคะ ในช่วงนี้นะ ชาวธาตุไฟ ขอดูเรื่องการเงินนะ Money come easily easily and often to me นะ โอ้โห มาง่ายมาบ่อยด้วยนะ เรื่องของการเงินนะคะ เรื่องของความฝันเป้าหมาย positive energy นะคะ ขอดูเรื่องของความรักหน่อยจ้ะ I feel good about myself just as I am นะคะเหมือนว่าช่วงนี้คุณก็รักตัวเอง เป็นตัวเอง แล้วก็รู้สึกดีกับตัวเองด้วยนะคะ ฉะนั้นน่าจะมีโอกาสในการได้ดึงดูดพลังงานที่ feel good เหมือนกันเข้ามาได้ด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะ เราไปดูกันว่าถ้าในส่วนของไพ่ทารอตนะคะ พลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ไปดูกันเลย Queen of Swords ค่ะ ราชินีถือดาบ Knight of Coins นะคะ อัศวินถือเหรียญ Queen of Cups ค่ะ ราชินีถือถ้วย Ten of Cups นะคะ สิบถ้วยค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะมันว่ามาแล้วนะคะ มาแล้วค่ะเรื่องราวปังๆของชาวธาตุไฟนะคะ พลังงาน work มากอุ้ยคุณชัดเจนกับตัวเองมากๆนะคะ Queen of Swords เป็นอะไรที่ชัดในการ manage ในการจัดการกับปัญหาสถานการณ์อะไรต่างๆในชีวิตค่อนข้างชัด ถ้ามีปัญหาอะไรเหมือนว่าคุณมีการ clearing มีการจบหรือชัดกับเป้าหมายตัวเองมากๆ คาราคาซังไม่เก็บไว้แน่นอนในช่วงเวลานี้อะไรที่มันรบกวนจิตใจนะคะ เป็นพลังงานของคนที่กำลังมองหาพลังงานที่มัน support กันได้ อารมณ์ความรู้สึกหรือคุณก็เป็นสาย supportive แบบเหมือนว่าคุณเป็นสาย support คนรอบข้างด้วยเป็นคนน่ารัก แล้วก็ตัวคุณอาจจะกำลังมุ่งมั่นตั้งใจกับในเรื่องของการเงินความมั่งคั่งในชีวิตด้วยนะคะ ช่วงนี้เนาะเอ่ออาจจะมีโปรเจกต์อะไรที่คุณกำลัง run อยู่ เพื่อที่จะได้เพิ่มความมั่งคั่งในเรื่องของการเงิน ถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยไพ่ถ้วยขึ้นมาถึงสามใบเลยสิบถ้วย Queen of Cups แล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ โอกาสทางความรักที่ตรงใจตรงสเปคตรง type นะคะ ตรงแบบในรูปแบบที่คุณชอบอย่างเช่นถ้าคุณชอบคนขาวตี๋หรือคุณชอบคนบุคลิกประมาณนี้ก็อาจจะมีแนวโน้มในการที่เข้ามา ลักษณะมีความถูกใจตรงใจแบบถูกตาต้องใจอะไรแบบเนี้ยคือเรารู้สึกว่าอาจจะตรง type ตรงสเปคในแบบที่คุณวาดหวังไว้ด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้รวมถึงนิสัยใจคอทั้งหมดแต่ว่าภาพรวมก็คือพาสผ่านเข้ามาแล้วให้คุณได้ประเมิน ดูทิศทางแนวทางอีกทีหนึ่งนะคะ สิบถ้วยขึ้นมาตรงนี้เป็นพลังงานความสุข เป็นพลังงาน happiness ความเป็นครอบครัว อารมณ์ความรู้สึกที่มันแบบเป็นการเติมเต็ม ความสุข ความสมหวัง อะไรที่เรารู้สึกว่า happy ดีต่อใจ work มากๆนะคะคือเรารู้สึกว่าช่วงนี้คุณก็อาจจะได้ใช้เวลา เอ่ออยู่กับครอบครัวหรือว่าได้รู้สึกว่ามันมีความ feeling ที่ดีต่อใจเติมเต็มมันไม่ได้เป็นถ้วยที่ขาดอะมันรู้สึกว่าพอคุณพลังงานตัวเองเป็นสิบถ้วยแล้วมัน เป็นอะไรที่มีความสุขอยู่แล้ว เป็นอะไรที่อบอุ่นใจอยู่แล้ว หรือรู้สึกมันมีความผูกพันบางอย่างนะคะ คุณอาจจะดีลกับใครที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนคุ้นเคยอะไรกันมาก่อนแบบนี้ก็ได้ เอ่อช่วงนี้ก็ถ้าบางคนก็อาจจะได้มีเวลากับ Family เยอะขึ้น ครอบครัวมากขึ้น แล้วก็คุณน่าจะเป็นสายแสดงออกทางความรู้สึกด้วยพลังงานตัวตนน่ะเป็นผู้ให้แล้วก็มองว่าชาวธาตุไฟค่อนข้างแสดงออกถ้ารู้สึกเป็นห่วง รู้สึกดีกับใคร หรือว่ารู้สึก happy กับใครคุณไม่ได้เป็นคนเก็บความรู้สึกขนาดนั้นน่ะ ซึ่งพลังงานทั้งหมดที่ขึ้นมาเหมือนว่าค่อนข้างดีแล้วก็เป็นไปในแนวทางของพลังงานบวกนะคะ positive energy มากๆเลยสำหรับชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้ โอกาสดีๆก็กำลังจะเข้ามาคิดว่ามีแนวโน้มที่คุณอาจจะ planning เกี่ยวกับการวางแผนความเป็นครอบครัว คือถ้าเราคัดเลือกใครที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะเหมือนว่าคุณมองไปในระยะยาวหรือมองไปถึงความเป็น Family มองไปถึงความเป็นครอบครัวที่จะเกิดขึ้นได้จริงนะคะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานที่ขึ้นมานะคะ จะเป็นอย่างไรอีกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ ใครที่เขากำลังสนใจ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ไปดูกัน ใครกำลังสนใจคุณอยู่คะ Four of Swords นะคะไพ่ขึ้นพลังงานสี่ดาบขึ้นมานะ Knight of Swords นะคะอัศวินถือดาบค่ะ Page of Swords นะคะ เด็กถือดาบ Wheel of Fortune นะคะ Five of Swords ห้าดาบ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้มนว่ามันเป็นเรื่องราวของอุปสรรค เป็นเรื่องราวของอะไรบางอย่างที่มนคิดว่าเขาคนเนี้ยถ้าตัดสินใจในการที่จะเข้ามาตัดสินใจในการที่จะเปิดใจหรือว่าทำความรู้สึกอะไรใดๆต่อชาวธาตุไฟก็ตามรู้สึกใดๆเขารู้สึกว่ามันก็มีอุปสรรค มันก็น่าจะมีปัญหามีความยากนะเอ่อเพราะอะไรอาจจะเป็นคนที่เคยเบรกเคยพักเคยชะลอหยุดนิ่งกันไปในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะ เหมือนเขาส่องเขาประเมิน analyze คุณอยู่ส่องคุณดูคุณอยู่ตลอดอะชาวธาตุไฟแต่ว่าคนคนนี้ค่อนข้างคิดเยอะ แล้วก็กำลังวิเคราะห์สถานการณ์อะไรบางอย่างอยู่คนที่เขาสนใจคุณอยู่ในตอนนี้นะ เหมือนกำลังจะต้องฟันฝ่ากับปัญหาอุปสรรคจะต้องลุยอะไรแบบเนี้ยเขาเป็นคนมุ่งมั่นนะคะคนว่าเหมือนเขารอจังหวะเวลาค่ะ Wheel Fortune ขึ้นมา รอช่วงเวลารอจังหวะเวลาของการปรับเปลี่ยนหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ในเวของสถานการณ์ของตัวคุณหรือตัวเขาอะเหมือนเขารอการเปลี่ยนแปลงบางอย่างอันนี้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงพูดถึงการ progress หรือว่าชีวิตเขาในช่วงเวลานี้มนว่ามันมีการ progress มีความก้าวหน้าในชีวิตหรือมีการเปลี่ยนแปลงไปอีกในระดับหนึ่งนะคะ ก็น่าจะรอจังหวะรอช่วงเวลาที่เหมาะสมด้วยเนาะในเวที่จะเข้ามา ฉะนั้นเราขอไปดูหน่อยละกันว่าแนวโน้มในการจะ take action นะคะ หรือว่าแนวโน้มผลลัพธ์ในความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไปดูกันสองเหรียญค่ะขึ้นมานะ พลังงานสองเหรียญ พลังงานหนึ่งดาบนะคะ Ace of Swords นะคะ The High Priestess นะคะ The Emperor และ The Star ค่ะ นี่ มนว่าเป็นพลังงานที่มันแบบ ก็โอเคนะ คือทำตามสัญชาตญาณทำตามความรู้สึกของตัวเองนะคะ แนวโน้มต่อจากนี้มนว่าอะไรเราอาจจะยังไม่ได้เห็นถึงการที่แบบโอ้ take action จนมันเกิด commitment หรือว่ามันเกิดการลงเอยอะไรในความสัมพันธ์หรือมี status ที่ชัดเจนขนาดนั้น แต่คุณจะเห็นถึงการ take action เข้ามา คนคนนี้จะชัดเจนสื่อสารอย่างตรงไปตรงมานะคะ ชัดเจนสื่อสารค่อนข้างตรงไปตรงมา แล้วมันก็จะมีการปรับตัวการ balance ในเรื่องราวของความรู้สึก พลังงานสองเหรียญขึ้นมาแปลว่ามีการปรับตัวนะ อ๋อมันมองว่าบางทีในความสัมพันธ์ตรงนี้การ take action ของเขาบางครั้งมันอาจจะ ทำให้เรารู้สึกว่า The Emperor เนี่ย มันเหมือนกับอาจจะมีการถูกควบคุม control ความสัมพันธ์หรือรู้สึกว่าบางอย่างมัน มันคง แบบที่มีเหตุมีผลมากเกินไปอะไรแบบนี้ค่ะ เราอาจจะรู้สึกว่าเออบางทีมันเหมือนถูก control ในความสัมพันธ์มากเกิน ก็อาจจะต้องปรับจูน ใน way ของพลังงานความรู้สึกกันเนาะ แต่เหมือนว่าบางเรื่องเขาก็ follow ตามสัญชาตญาณตัวเองในสิ่งที่เขาจะ take action มาหาคุณนะคะ คนคนนี้เขามาทำอะไรบางอย่างแหละที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยหรือจะให้โอกาสมันมี inspiration บางอย่างในความสัมพันธ์หรือมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเห็นถึงปลายทางหรือเป็นแรงผลักดันในการที่แบบจะไปใน step ต่อไปได้เนาะประมาณนี้นะ ทีนี้มนขอดูคำแนะนำจากไพ่นะคะ ขอใช้เป็น Real Talk Tarot นะคะสำหรับนี้นะจ๊ะ ให้ชาวธาตุไฟหน่อย Seven of Wands ค่ะ เจ็ดไม้เท้านะคะ เริ่มพูดถึงการแบบใส่ความพยายาม ใส่ความมุ่งมั่น ใส่ความตั้งใจไปกับเป้าหมาย สิบเหรียญ พลังงานสีเขียว พลังงานความรู้สึกปลอดภัย การเติมเต็มนะคะ มีพลังงาน The Empress อุ้ย ความสุขสมบูรณ์ การตอบโจทย์ Judgment นะคะ พลังงานคนเก่าเนี่ย หรือว่าการตัดสินใจอะไรที่มันเป็น fair game อะ คนว่าช่วงเนี้ยคุณ จะไฟถ้าจะต้องตัดสินใจนะคะ เอ๊ะ จะยังไงล่ะ มี Seven of Swords คือมันรู้สึกว่าคุณเองตัดสินใจไปตามเหตุและผล บางครั้งเราใช้อารมณ์ความรู้สึกมาก ก็ไม่ได้ตอบโจทย์ว่าเราจะตัดสินใจได้ถูกต้องนะคะ อยากให้คุณมีเหตุผลให้ความแฟร์กับตัวเองด้วย ถ้าคุณจะ rebirth ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ถ้าใครที่เป็นกรณีของคนเก่าที่กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ก็มีเปิดโอกาสเปิดใจได้ แต่ไพ่ก็ออกมาบอกว่าก็อยากให้คุณแบบ กักกักความรู้สึกไว้บ้าง ไม่ใช่แบบเทใจให้ใคร ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่อย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ใช้เวลาให้เขาได้พิสูจน์ตัวเอง เจ็บไม้เท้าให้เขาได้ใส่ความพยายาม ใส่ความมุ่งมั่นเข้าไปอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของแรงดึงดูด เป็นเรื่องของทิศทางการ ฟื้นฟู การ healing พลังงาน ความรู้สึกที่จะเกิดขึ้นเนาะ มันเป็นการเติมเต็มอะไรบางอย่างนะคะ สิบเหรียญตรงนี้นะ พลังงานเป้าหมาย พลังงานการไปต่อ หรืออะไรที่มันเป็นแบบ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขที่เกิดขึ้นค่ะ โอเค ประมาณนี้บอกว่าคิดว่าส่วนใหญ่เป็น positive energy นะคะ ก็อยากให้ชาวธาตุไฟรับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ